เกิดเหตุบ่อน้ำพุร้อนในอุทยานแห่งชาติ Yellowstone ที่สหรัฐอเมริกาปะทุขึ้นมานะฮะเนี่ยหลายคนตกใจเลยนะครับ เพราะว่า Yellowstone เนี่ยคือ super volcano นะฮะหรือว่าเป็นหลุมภูเขาไฟขนาดยักษ์ครับ ที่ถ้าเกิดมันปะทุขึ้นมาจริงๆเนี่ยบอกเลยว่าอเมริกาเป็นโกโก้ครันช์แน่นอนครับ อยู่กับผม Janlo Talks นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า Yellowstone ครับเป็นอุทยานแห่งแรกของโลกและของสหรัฐอเมริกานะฮะเป็นหลุมภูเขาไฟขนาดใหญ่นะฮะกินเนื้อที่เนี่ยประมาณ 3 รัฐของสหรัฐอเมริกานะครับประมาณเกือบๆ 9,000 ตารางกิโลเมตรนะฮะแต่ว่าลักษณะมันเนี่ยไม่ได้เป็นเหมือนกับภูเขาไฟสูงๆที่เราต้องปีนขึ้นไปดูครับแต่ว่ามันเป็นแอ่งแมกมาที่อยู่ใต้ดินครับก็คืออยู่บนพื้นราบนั่นเองแล้วก็เหตุการณ์ที่หลายคนกลัวนะฮะว่ามันเนี่ยจะปะทุหรือว่าระเบิดขึ้นมาเพราะว่าอะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ฮะมันมีการปะทุมาแล้ว 3 รอบด้วยกัน รอบแรกประมาณ 2 ล้านกว่าปีก่อน รอบที่ 2 ประมาณล้านกว่าปีก่อนนะครับแล้วก็รอบล่าสุดคือเมื่อประมาณ 640,000 ปีที่แล้วนะครับคือมันรุนแรงมากครับเนื่องจากขนาดมันมีขนาดใหญ่ใช่ไหมครับเป็นแมกมาที่แบบว่าโอ้โฮเคลื่อนตัวอยู่มันยังไม่ดับนะฮะถ้าเกิดมันปะทุขึ้นมาเนี่ยอย่างที่บอกไปว่าสหรัฐอเมริกาต้องกลายเป็นโกโก้ครันช์แน่นอน อารมณ์ลักษณะคล้ายๆกับเมืองปอมเปอีในอดีตนะฮะซึ่งภาพยนตร์เรื่อง 2012 นะฮะได้ทำเหตุการณ์ Yellowstone ปะทุขึ้นมาเป็นแบบนี้ฮะ
Bring it on! Always remember, Bob!
โอ้โฮน่ากลัวมากครับฟ้าถล่มแผ่นดินทลายเลยนะครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนถึงกังวลเหตุการณ์ที่บ่อน้ำพุร้อนใน Yellowstone เนี่ยมันปะทุขึ้นมานะครับบ่งบอกอะไรหรือเปล่านะครับแต่ผู้เชี่ยวชาญบอกว่าไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าโอกาสที่ Yellowstone เนี่ยมันจะปะทุขึ้นมาเหมือน 3 ครั้งในอดีตเนี่ยนะฮะน้อยมากๆนะครับคือน้อยกว่าที่ดาวเคราะห์สักดวงจะพุ่งชนโลกของเราเสียอีกครับเพราะฉะนั้นมันไม่เกิดขึ้นในช่วงเวลาชีวิตของเราแน่นอนครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ